เขาไม่ให้ใส่คอนแทคที่วันนั้นที่ลงไปเขาบอกว่ามึงเป็นต้อลม
ไม่ใส่แว่น
มันใส่ไม่ได้
เอาร้อยกูเสียสละเดี๋ยวไปฆ่าเชื้อแว่นกู
บ้าไอ้เหี้ย
เออมึงลอง มึงลองกูอยากรู้ว่าจะไม่ใส่ไม่ได้
เอาไปถือ
ใส่ได้ปะล่ะนะ
เอาไปถือถ่ายจอเร็ว
ตัวอย่างข้อสอบ
มืดอ่ะ
ให้ E ให้ W
กล้ามืด
ความต่างศักย์จุดย้ำและแรงจำสมการ
กันถือดิ
ทาง
มืดอ่ะ
ถูกปะถูกปะ
เรียนไม่ได้ไอ้เหี้ย
พี่
กระดานมัว
สมการโฟโตอิเล็กตริก
ไม่เท่าไหร่ข้างนี้ยังเห็นมาก
โจทย์ให้มานี้เลย
แต่ประมาณไอ้นั่นน่ะ
ตัวเลขไม่ได้ใช่ไหม EK กระจายเป็นอะไรลูก
EV
เขาหาตัวนี้ใช่ไหม
เดินหน้ามัว
เงียบๆหน่อย
พลังงานหน่วยต้องเป็นจูลกับจูลหรืออิเล็กตรอนโวลต์กับอิเล็กตรอนโวลต์ต้องเท่ากันทั้งสองข้างฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นอิเล็กตรอนโวลต์อยู่แล้วถูกไหมคะแต่ที่ฝั่งซ้ายของเราเป็นยังเป็นจูลอยู่แล้วทำยังไง
หาร 1.6 10กำลัง 11 9
พอใส่หารปุ๊บปรับจูลให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์มันไปตัดกับค่าประจุของอิเล็กตรอนมันจะทำให้ค่าความต่างศักย์จุดย้ำเท่ากับ5ทันที
เนี่ย
เข้าใจป่ะ
ใจครับ
ออกอย่างเงี้ยประมาณอยู่ 2-3 ข้อ ไม่ได้หาอะไรมากไปกว่านี้แล้วหรือให้พลังงานจลน์มา ให้ค่าฟังก์ชันงานมาให้หาพลังงานโฟตอนหนูได้สมการนี้ก็ย้ายไปบวกจบ
ว่ามันไม่
หาคนเนี้ยตัวเลขไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยครูไม่ได้ให้คิดเลขครูคิดจะเป็นจะตายหรอก
อันนี้คืออธิบายปรากฏการณ์โฟตอนอยู่แล้วไหมอยู่ในเรื่องนั้นอยู่
อธิบายมันอยู่ในข้อเขียนแต่อันนี้มันอยู่ในข้อ
อ๋อนี่ช้อย
ต่อมาสมมติฐานของเดอบรอยเรียนจบฟิสิกส์อะตอมต้องรู้จักสมมติฐานของเดอบรอย
ไม่รู้จักได้ไหมมิตร
เรียนไม่มีเอาสมุดหนังสือขึ้นมา
ฟิสิกส์นชานนท์
สมมติฐานของเดอบรอยเนี่ย
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์
มันเกิดจากมีเด็กคนหนึ่งเขาไปสอบแข่งขันที่
ทำแล้ว
ข้อสอบข้อนี้ถามนะเด็กตอบไม่ได้นักเรียนเรียนมาทั้งชีวิตเข้าใจเพียงแต่ว่าแสงเป็นคลื่นใช่ป่ะพอจบม.6 ต้องบอกได้ว่าแสงนอกจากเป็นคลื่นแล้วยังเป็นอะไรนะ
พลังงานแสงอาทิตย์
เป็นอนุภาคครับเดอบรอยเนี่ยกล่าวไว้ว่ามีนะอยู่ในหน้าอะไรอ่ะ
อยากตอบผิดเสียเขา
แดงเลย
นะ
กล่าวไว้ว่าอนุภาคแสดงสมบัติเป็นคลื่นได้ในขณะที่คลื่นก็แสดงสมบัติเป็นอนุภาคได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างแสงเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคกล่าวแค่นี้เขียนจริงๆไม่ถึง
อนุภาคเป็นไงวะ
2 บรรทัดเลย
รูปภาพเป็นแสงอะ
ได้ถามว่าสมมติฐานของเดอบรอยออกข้อสมม วณไหมออกสองข้อ ออกการหาความยาวคลื่นของเดอบรอย
ทำไมก็ต้องมาสนใจคนอื่นด้วยวะเดอะบอยเนี่ย
มีใครฟังครูอยู่นอกจากสุภเริกษ์
ผมก็ไม่ได้ฟังหรอกวิทย์ ผมคุยกับชัยวัฒน์อยู่
อ๋อคุยอยู่
เดี๋ยวผมไปเรียนทีหลัง
หมดเวลายังเนี่ย
มีเวลาไม่หมดหรอกครับแบตผมจะหมด เหลือ30แล้ว
เดอะบอย
แล้วไม่ต้องไปลงเฟซเฟิร์สอะไรแชร์กันฉันดังเลยนะ
หญิงติวเตอร์หญิงติวเตอร์
หญิงติวเตอร์
ไม่ต้อง
นะครับน้องไบร์ท
หญิงถูท่อ
เช้านี้มีที่อัสสัมชัญนะครับน้องไบร์ท
ไอสัตว์มันเปลืองแบต
ขอร้องเลยเป็นความ
มีดแล้ว
อ่ะหาความยาวคลื่นของเดอบรอย
เมื่อย
นักเรียนรู้สึกว่าข้อนี้ห้องเนี้ยครูยังไม่ได้สอนเรื่องสุดท้ายทำแบบฝึกหัดสักข้อไหม
ท
พี่ทำให้ดูก่อน
ำ
ซึ่งมันมาจาก
อะไรไม่อันนั้นคือสัญลักษณ์อะไรครับ
เท่ากับ
แลมด้าไอสัตว์
ไอ้กูนึกว่าคำว่าคนในภาษาจีน
ยังมิด Lorentz factor ผมอยากเรียนมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะสอนและทำแบบฝึกหัดข้อหนึ่ง
แบบฝึกหัด
สุดท้ายเราจะได้แลมด้าเท่ากับ h
H ส่วน T
มันเป็นการอธิบายว่าความยาวของเดอบรอย
มันเท่ากับ
ค่า h คือค่าคงที่ของอะไรครับ ส่วน p คือค่าอะไรลูก
เย้
โมเมนตัมอะมิด
คือค่าของโมเมนตัมเนี่ยแล้วหนูสามารถกระจาย v ได้เป็นอะไรลูก
MV
อยู่ในแบบฝึกหัดข้อ34เนี่ยน่าให้ทำเหลือเกินคว้าออกมาทำก็ได้ M คือมวล V คืออัตราเร็วให้หาความยาวขึ้นพรุ่งนี้นักเรียนจะเจอข้อสอบย่อยก่อนข้อสุดท้ายข้อนี้ เนี่ยคือคำนวณเรื่องสุดท้ายที่ออกความยาวคลื่นของเดอบรอย
ปักปัก
ส่วนรังสี X มีให้ทำไปพักหนึ่งจำได้ไหมใครเป็นคนค้นพบรังสี X
วิลเฮมคอนราดเลนเกน
เก่งมากค่ะสุภเริกเลนเกนนะครับคุณสมบัติของรังสี X ว่าไงครับ
ไม่เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าแล้วก็
สนามเหล็ก
เก่งมากครับแล้วหาความยาวคลื่นของรังสี X รังสี X เนี่ยความยาว
เครียดโอ้ย
สั้นมากใช่ไหมแต่ความถี่มันสูงความยาวคลื่นหาจากสูตรเลยครับ
ไม่รู้
ให้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วครับ แลมด้าเท่ากับ
เมื่อย
ส่วน EV แต่ตรงเนี้ยมันเป็นค่าคงที่จำได้ไหม นี่ก็คงที่นี่ก็คงที่นี่ก็คงที่ใครจำค่าประมาณได้เวลาไปเรียนพิเศษข้างนอก หามาเก่งมากครับใบเตยอาสยาม
มึงไปกินข้าวทักษิณมาเหรอ
<laughs> ไม่
240เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามหาความยาวคลื่นของรังสี X
เมื่อย
ต้องไปนั่งจิ้มคิดอะไรวุ่นวายอ่ะ1,240 V ตัวนี้คือความต่างศักย์ครูให้ตัวเนี้ยมาให้หาตัวเนี้ยนักเรียน ก็ใช้ตัวนี้หารด้วยตัวนี้ แต่หน่วยออกมาจะเป็นอะไรลูก
เมตร
นาโน
นาโนเมตร
จบ
นะครับแม่
นะครับ
จบแล้วครับท่านครับ
จบแล้วเมตร ข้อสอบจบแล้วใช่ไหม ยืมที่ชาร์จแบตหน่อย